เสือสิ้นลาย อมตะตำนานนิยายจากปลายปากกาของ พันตำรวจตรี ประชา พูนวิวัฒน์ ใช่ครับใช่ ผมคือจ่าในสิบตำรวจปิติที่คุณเห็นยืนลำจราจรอยู่ที่ประตูช้างเผือกในเมืองเชียงใหม่ตั้งแต่เช้ายันเที่ยงนั่นแหละ ซึ่งแต่ก่อนนี้ผมไม่ต้องแต่งเครื่องแบบมายืนตากแดดกล้ำฝนอย่างนี้เพราะผมเป็นตำรวจมือดีของกองกำกับการเจ็ดกองปราบปรามมีหน้าที่สืบสวนจับกลุ่มผู้ลักลอบนำฝิ่นและทองคำเข้าเมืองไทย สาเหตุที่กรมตำรวจสั่งย้ายกล่าวรูดกันเกือบทั้งกองกำกับก็เพราะว่าสารวัตรแผนกผมซึ่งรับผิดชอบทางภาคเหนือดันไปจับพ่อค้าฝิ่นอิทธิพลเข้าถึงสองรายพร้อมกันแล้วก็มีการวิสามัญฆาตกรรมซะด้วยสิแต่ตัวหัวหน้าหนีรอดไปได้ เจ้านายชั้นเหนือหัวกว่าผู้กำกับผมเต้นผางเมื่อตัวการใหญ่ทั้งสองซึ่งมีเส้นสายแข่งเปรี้ยร่วมหัวกันฟ้องร้องว่าสารวัตรทำเกินกว่าเหตุแล้วส่งฝิ่นของกลางเข้าหลวงไม่ครบจำนวนที่จับมาจึงมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนกันขึ้นตัวผมเองเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยอยู่ปลายแถวยังพลอยฟ้าพลอยฝนโดนกับเขาไปด้วยขนาดเฉียดเฉียดเท่านั้นเด้งผึ่งจากกองปราบมาอยู่ภูธรยืนตากแดดหัวแดงลำจราจรเชิบเชิบอยู่ตรงนี้ ปวดร้าวใจจนต้องร้องเพลงแสบเข้าไปถึงทรวงวันละหลายหน ข้อหาที่ผมถูกตั้งกรรมการสอบสวนก็ยังคลุมเครืออยู่มากกรมตำรวจจึงเพียงสั่งย้ายเท่านั้นไม่ถึงกับพักราชการหรือโดนปลดแต่ถึงอย่างไรก็เห็นว่าจะไม่รอดเพราะผู้กำกับคนเก่าต้องลาออกเพราะถูกบีบบังคับและนายตำรวจคนใหม่ซึ่งใครรู้ดีว่าเฮียบเข้าไส้ไม่ไว้หน้าใครทั้งสิ้นก็ย้ายมาทำหน้าที่แทน วันนี้ผมเหนื่อยแต่เช้าเพราะการจราจรแน่นขนาดรถลาติดเป็นแถวต้องเป่านกหวีดแข่งกับเสียงแตรจนแก้มโป่งมีหนำซ้ำพวกหนุ่มๆขับมอเตอร์ไซค์ยังดันอุตริเร่งเครื่องให้ท่อไอเสียซึ่งทะลวงเอาไว้เสียงแผดแสบไส้ผมจะทำอะไรรุนแรงลงไปก็ไม่ได้เพราะมีชนักอันเบ้อเร่อเสียบอยู่กลางหลังยิ่งปวดหัวหนักขึ้นเมื่อเห็นรถอเมริกันปอนเตียกสีเขียวอ่อนคุ้นตาแล่นผ่านสี่แยกมาหยุดกึกลงใกล้ๆผมทำให้รถคันอื่นต้องหยุดตามไปด้วย ว่าไงพวกพวกผมตะโกนลั่นจอดทำไมพวกคุณ เมื่อคนขับหมุนกระจกอาบสีกันแสงแดดลงนั่นแหละผมจึงรู้ว่าไอ้หมอนี่คือลูกน้องพ่อค้าอิทธิพลที่ฟ้องร้องนายผมจนต้องเด้งไปตามๆกัน สบายดีแล้วคุณจ่ามันยิ้มอย่างยียวนผมนับหนึ่งถึงสิบก่อนกล่าว ขับไปเปลวมีคำสั่งจากนายมาถึงหรือผมสะดุ้งเฮือกพอรู้ดีว่าในเมืองเชียงใหม่นายของมันใหญ่แค่ไหน จอดตรงโน้นค่อยเจรจากันผมแข็งใจพูดไอ้เปลวเคลื่อนรถไปจอดริมถนนผมเดินตามไปยังไม่สู้เต็มใจนัก มีอะไรวะ พูดจาสุภาพหน่อยเส มันยั่วกูไม่มีเวลามากอยากเป็นตำรวจต่อมาผมตัวสั่นไอ้เปลวใจเย็นนะคุณจ่าอย่าเพิ่งยั่วเจ้านายสั่งให้มาบอกหรือต้องออกจากเชียงใหม่ภายในหนึ่งชั่วโมง ผมเหงื่อแตกพลักเรื่องอะไรวะรถไฟจากกรุงเทพกำลังจะมาถึงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกูผู้กำกับกองเจ็ดมาในรถขบวนนี้ด้วยผมขมวดคิ้วก็เดี๋ยวนี้ไม่ใช่นายกูนี่หว่าแต่เขาจะมาสอบสวนหรือในฐานะพยานให้ทิมตำเจ้านายอัวเรื่องคดีเก่า <laughs> ก็ดีสิวะกูจะได้หมดมลทินสักที มันสะแยะยิ้ม มันก็เลือกเอาจะอยู่หรือจะตาย มือขวาผมเลื่อนขึ้นมากุมด้ามปืนพกไอ้เปลวสั่นหัวทำปากจิกจัก อย่า อย่ากระตุกออกมาชนะเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่เตือนเด็กอ้วประทับปืนเล็งอยู่โน่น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 หน้าต่างชั้นบนตึกแถวข้างหลังเลยโน่นค่อยๆหันไปดูโน่นโน่น อยากจะหันไปดูแต่ก็รู้ว่าไม่มีประโยชน์เพราะรู้ดีว่ายี่ห้อไอ้เปลวไม่ใช่หมาเห่าใบตองแห้งมันพูดจริงทำจริงทุกครั้งในเรื่องฆ่าคน ให้กูทำไงเสียงผมอ่อนลง ออกจากเชียงใหม่เดี๋ยวนี้เฮ้ยพยานไม่ใช่มีกูคนเดียวไอ้เปลวยักไหล่เหมือนผู้ร้ายในหนังคาวบอยตะวันตก ทุกคนตายหมดภายในชั่วโมงนี้ผมกลืนน้ำลายโดยไม่รู้สึกตัวแล้วทำไมไม่ฆ่ากูด้วยเจ้านายสงสารลือว่ะคิดว่ากูไม่มีหนทางติดต่อผู้กำกับก็ลองดู อันที่จริงผมไม่รู้เรื่องอะไรมากไปกว่าที่ให้การไว้แล้วในครั้งก่อนเลยแต่พวกมันคิดว่าผมรู้มากกว่านั้นเป็นคราวซวยของผมเองที่เสือกคุยเบ่งทับตำรวจในแผนกเพื่อหวังได้รางวัลจับกุมมากกว่าคนอื่น ตกลงไอ้เปลวกูจะออกจากเชียงใหม่เดี๋ยวนี้ ผมหลอกมันเพื่อหาโอกาสส่งข่าวไปยังสถานีตำรวจทางโทรศัพท์โดยไม่ให้พวกมันรู้หรือว่าอีกสักประเดี๋ยวเดียวอาจมีรถจี๊ปตำรวจผ่านมาผมได้โดดขึ้นเพื่อหลบทางปืนแล้วไปพบผู้กำกับกองเจ็ดอย่างปลอดภัย <laughs> เสียงไอ้เปลวหัวเราะร่วนขณะติดเครื่องเข้าเกียร์อัตโนมัติ ว่าง่ายๆอย่างนี้สิวะถึงจะรักกันจริงหัวไปแล้วนะเว้ย ปอนเตียกคันงามเคลื่อนออกแล้วหยุดอีกพร้อมไอ้เปลวชะโงกหน้าต่างรถหันมาทางผม ถ้ามีการหักหลังเกิดขึ้นหรือไม่ตายคนเดียวนะไอ้นิคมน้องชายหรือตายด้วยนะเว้ย ผมเพ่นไปที่รถอยากจะบีบคอมันแต่ไอ้เปลวรู้ทันเร่งเครื่องพรวดเดียวปอนเตียกพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วผมจับด้ามปืนพกทันทีแต่ก็คิดได้ว่าเกินกว่าเหตุถ้ายิงมันตายชักเป็นห่วงน้องชายซะแล้วฮะนิคมเป็นพลตำรวจชายแดนอยู่เชียงใหม่นี่เองไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยเขากับผมทำงานคนละหน้าที่ถ้าผมไม่ปฏิบัติตามคำสั่งไอ้พวกนี้นิคมถูกพวกมันฆ่าแน่ ความคิดจะหลอกมันหดหายเข้าสมองตามเดิมเพราะผมรักและเป็นห่วงน้องชายผมเรามีกันสองคนเท่านั้นรังสูญเสียพ่อแม่ไปแล้วก็เพราะเจ้านิคมนี่เหมือนกันที่ทำให้ผมต้องครองความเป็นโสดอยู่จนทุกวันนี้เพื่อเกื้อหนุนจุนเจือได้เต็มที่ ผมตรึกตรองอยู่ครู่หนึ่งก็รู้ว่าไม่มีทางเลือกเป็นอย่างอื่นนอกจากหนีออกจากเชียงใหม่ไปตายเอาดาบหน้าเพื่อสงวนชีวิตตัวเองและน้องชายไว้ต่อสู้กับพวกมันเมื่อมีโอกาสใหม่แต่การจะหลบหนีราชการไปเฉยๆโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรนั้นจะทำให้เพื่อนทุกคนรวมทั้งเจ้านิคมสงสัยผมต้องทำอะไรสักอย่างให้ใครๆเห็นว่าอย่างนี้ไอ้ปิติถึงได้เซกู๊ดบายจากกรมตำรวจนั่นเองโอกาสเป็นของผมแล้วเมื่อรถเก๋งคันหนึ่งเลี้ยวตัดหน้ารถสามล้อในระยะกระชั้นชิดด้วยความเร็วสูงผมโดดกาออกไปยืนขวางกลางถนนเป่านกหวีดเรียกให้หยุดคนขับเบรกกระทันหันจนยางครูดผิวจราจรดังสนั่น ขับรถภาษาอะไรวะผมตะคอกเอาใบขับขี่มาเขายิ้มแย่ๆลืมมามาครับผมตัดสินใจทันทีเอื้อมมือไปเปิดประตูแล้วต่อยเปรี้ยงเข้าให้ตรงปลายคางคนขับสลบเหมือดคาพวงมาลัยคนเดินถนนสัญจรไปมาตั้งหยุดยืนดูพร้อมวิพากษ์วิจารณ์ในความทารุณของผมรู้สึกปวดหัวหนึบเหมือนมีอะไรมาบีบขมับไม่เคยเป็นอย่างนี้นี่นานอกจาก hangover เป็นบางครั้งบางคราวเด็กหนุ่มปากเปราะคนหนึ่งตะโกนลั่นไอ้ตำรวจซ้อมราษฎร ผมหันไปทำตาพองราษฎรพ่องอยากโดนอีกคนหรือไงเปล่าครับ ขับรถเป็นไหมวะพอได้ครับมันช่วยพานี่ไปโรงพยาบาล เขาพยักหน้าก่อนผลักผู้เคราะห์ร้ายให้พ้นจากพวงมาลัยแล้วขึ้นนั่งแทนที่ขับปลอออกไปอย่างรวดเร็ว มุ่งอะไรกันวะ ผมตวาดคนเดินถนนเพื่อสร้างพยานให้มากขึ้น ไม่เคยเห็นอ้วนหรือไงเจ็บตัวแม่งหมดทุกคนต่างพากันแยกย้ายด้วยใบหน้าบึ้งตึงผมค่อยๆระบายลมหายใจออกจากปอดเดินออกจากที่นั่นมุ่งไปยังตู้โทรศัพท์สาธารณะเพื่อติดต่อส่งข่าวให้นิคมระวังตัวพอปิดประตูตู้เท่านั้นมือใหญ่ๆของใครคนหนึ่งเอื้อมมาดึงไว้ผมมองเจ้าของมือก็รู้ว่ามันคือลูกน้องคนสนิทของไอ้เปลวกำลังยิ้มอย่างกว้างขวาง เปิดประตูไว้อย่างนี้แหละคุณจ่าขอฟังด้วยคน ข้างหลังไอ้หมอนี่มีหน้าเหี้ยมอีกสองคนยืนล้วงกระเป๋ากางเกงด้วยท่าทางเอาจริงเอาจัง กูจะโทรถึงน้องชายผมบอกเรื่องอะไรให้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนแต่ลูกพี่สั่งว่าไม่ให้มึงติดต่อใครว่าผมชักโมโหมึงจะให้กูหนีทั้งเครื่องแบบอย่างนี้เหรอวะ มันตัดสินใจอยู่ครู่หนึ่งจึงยอมให้ผมหมุนโทรศัพท์แต่ยังคงยืนฟังอยู่ใกล้ๆพี่อยากพบแกผมกรอกเสียงลงไปเมื่อนิคมรับสายแล้ว ที่ไหนครับสถานีขนส่งเอาเสื้อฮาวายแกติดมือมาด้วยตัวหนึ่งพี่จะไปไหนช่างเถอะนะอย่ารู้เลยครับผมไปเดี๋ยวนี้ พอวางหูกลับเข้าที่วายร้ายทั้งสามก็เริ่มแปรขบวนคุ้มกันผมออกจากตู้โทรศัพท์แล้วบังคับผมให้ขึ้นรถยนต์ของพวกมันพาไปยังสถานีขนส่งคอยอยู่พักใหญ่นิคมก็มาพร้อมทั้งกระดาษหนังสือพิมพ์ซึ่งมีเสื้ออยู่ในนั้นน้องชายผมคนนี้โง่เหลือเกินไม่ได้สังเกตว่าผมกำลังอยู่ในฐานะถูกควบคุมตัวพอเห็นผมก็ปรีเข้ามาพร้อมถาม พี่มีเรื่องอะไรซ้อมคนวะเขาขมวดคิ้วเอ้าแล้วทำไมทำอย่างนั้นใจร้อนไปหน่อยแต่ช่างเถอะพี่จะหนีราชการผมพยักหน้ามีเงินไหมวะเขาเปิดกระเป๋าตังค์มียี่สิบเออขอเหอะนิคมควักส่งให้พร้อมถามแล้วพี่จะไปอยู่ไหนเออเดี๋ยวติดต่อให้รู้กล่าวจบก็ถอดเครื่องแบบและหมวกออกแล้วสวมเสื้อฮาวายทับเสื้อกามนิคมมองตาปริบๆก่อนรับปืนพกและเครื่องแบบไปจากผม เอ้าแล้วทำไมพี่ไม่เอาติดตัวไปด้วยเขาถามให้แกไว้ใช้ยิงทุกคนที่คิดจะฆ่าแก ประโยคสุดท้ายผมพูดดังๆให้ไอ้พวกวายร้ายได้ยินเราจับมือกันก่อนที่ผมพาไปโต๊ะขายตั๋วพร้อมเงินในกระเป๋าที่มีอยู่ไม่ถึงร้อยบาทอาการปวดหัวเริ่มขึ้นอีกแล้วขณะรับตั๋วจากคนขายผมขบกรามแน่นคิดว่าเมื่อไหร่จะได้พบนิคมอีกนะ เสียงในสถานีขนส่งตะโกนเรียกคนโดยสารโวกเวก ผู้ที่จะไปจังหวัดตาก นครสวรรค์ ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี กรุงเทพขึ้นรถได้แล้วครับ ผมก้าวช้าๆไปยังรถโดยสารคันนั้นเราเลือกที่นั่งด้านหลังตรงริมหน้าต่างนิคมโบกมือเป็นครั้งสุดท้ายก่อนรถเคลื่อนออกจากท่ารถไอ้วายร้ายทั้งสามยังคงยืนอยู่ที่เดิมมันคงรอกระทั่งรถเคลื่อนที่ละมังผมคิดลาก่อนเชียงใหม่ไปตายเอาดาบหน้าที่กรุงเทพ